นี่นะครับ เป็นเฉลยเจ้ามรกตนะครับ เป็นเฉลยตัวแรกนะครับ โอ้ยดูหางมันพันกับไอ้นี่หลุดหมดเลยอะ พันกับตะข่ายอะครับ หางหลุดหมดเลยอะ ดูดิหางหลุดหมดเลยฮะ นะสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ ก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปวันนี้ เอาเป็นนกใหม่นะครับ ผมมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ท่ามกลางนะฮะป่าภูเขา ก็เป็นหมายโล่งๆนะครับเตียนๆเพราะว่าผมเอาเป็นนกดินมาด้วย แล้วก็นก พะเนียดมาด้วยเป็นสถานะนกฝึกทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวนกนะฮะ อ่า นี่ก็เป็นนกพะเนียดนะครับนี่ ก็เป็นสถานะนกฝึกนะครับ ออกป่าก็กล้าๆกลัวๆขันบ้างไม่ขันบ้าง นะฮะก็จะใช้เวลาหน่อย แล้วก็มี นกต่อดินมา นกฝึกนั่นแหละไม่ใช่นกต่อนะครับ ก็เป็น เจ้าไมคอนนะครับตัวนี้ นี่ก็ มาป่าก็ กลัวแล้วครับ กลัวเหยี่ยวกลัวอะไรมัน เหยี่ยวเยอะนะครับ นี่ ให้ดูสภาพหมายนะครับ ก็เป็นตรงนี้น่าจะเป็นสวนเขานะครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็เป็นตีนเขานะครับ อยู่บนยอดเขาไม่มีตัวนะครับ นก นี่ก็เป็นอ่า อ่าเป็นลานข้าวโพดนะครับ เป็นสวนข้าวโพดนู่นรถผมจอดไว้นู่นนะครับ ก็ มามาถึงที่นี่เที่ยงแล้วนะครับ เวลาเที่ยงพอดีเลย ก็เมื่อคืนก็ สังสรรค์ปีใหม่หน่อยนะครับ ก็เลย ตื่นสาย นี่ ก็เป็นตัวนั้นชื่อเจ้ามรกตนะครับ ชื่ออาจไปซ้ำกับท่านอื่นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรคนละตัวแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นสถานะนกฝึก แต่อายุกรงดีมากๆแล้วนะครับ ก็ สามสี่ ปีแล้วล่ะอายุกรง ก็มีครูอ่างด้วย สี่ห้าคำ บางบางชุดก็ยาวๆนะครับ นี่เจ้าไมคอน สถานะยังนกฝึกนะครับ แต่ก็ปักคุณไว้ นี่เดี๋ยวเรารอลุ้นกันครับ จะมีตัวมาหรือเปล่า ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือจะ นกต่อเราจะขันให้หรือเปล่านะครับ นกฝึก สถานะนกฝึกครับ ขันก็ไม่ขันก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวมาค่อยเก็บเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ กับสภาพหมายที่เรียกได้ว่าเป็นป่านะครับ ก็สถานการณ์จริง จะเป็นยังไงนะครับไม่ไม่เหมือนกับอ่า อยู่ในบ้านนะฮะ อยู่ในบ้านก็เก่งๆกันทั้งนั้นแหละครับ ขันเรียกครูเก่งกันทุกตัว พอมาป่าจริงๆก็ แทบที่จะไม่กล้าขันเลยนะครับ แต่นี้ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีนะครับ ก็ลงดินหลายครั้งแล้วล่ะ แล้วก็มีการ อ่า เขาเรียกว่า เดินเล่นนะครับ จิกดินเดินเล่นนะฮะ ก็เห็นแววอยู่ครับ ถ้ามีนกป่าบินมา ระยะใกล้ก็เรียกหาอยู่นะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ยังไม่ไม่ขันโยนหานก ขันโยนหานกยังไม่เป็นนะครับ นกต่อดินในสภาพไม้ป่าแบบนี้ถ้า ขันโยนหานกไม่เป็นก็ไม่มีโอกาสที่จะ มีนกป่าเข้ามาร่วมหรือ มีนกป่า เข้ามาต่อสู้นะครับ <coughs> ก็รอลุ้นกันครับ เดี๋ยวผมก็จะไปแอบๆอยู่ น่าจะเป็น ทางด้านนู้นนะครับ ก็ลุ้นว่านกเราจะขันหรือเปล่า โอเคครับผม ไปแอบกัน แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่าสำหรับ เป็นปีใหม่นะครับ วันที่หนึ่งเลย วันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราก็มาลุ้นกัน จะมีตัว มา สู้หรือเปล่านะครับ ปีที่แล้วก็เก็บไปหลายตัวอยู่นะครับ หลายเกือบร้อยนะฮะ <laughs> เจ้าหยกเพชรนะครับ ก็ปีนี้ก็มานับกันดูว่าจะได้กันเฉลยกันกี่ตัวบ้างนะฮะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดติดตามมาให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรา มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะมีแต้มหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้น่าจะเล่นสักไม้หนึ่งสองไม้นะครับ ก็ ก็น่าจะเดินทางกลับบ้านแล้วล่ะ ก็มาเข้าดาวที่บ้านสวนนะครับ สภาพไม้เป็นป่าข้าวโพดนะครับ ตรงนี้เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วล่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมโอเค เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ มา ทุกคน มีนกเข้ามาร่วมนะมาอย่างไวเลยอ่ะพอนกฝึกเราขันโยนนะ ทั้งนกดินทั้งอะไรก็เรียก ตัวที่เข้าตี ดันเป็นตัวเมียนะแต่ตัวผู้คารมดีมากๆเลยในในในป่า ตัวผู้กำลังเถียงอยู่เรียกอยู่นะครับตอนนี้ แต่ว่าตัวเมียติดแล้วล่ะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดู เป็นเฉลยตัวแรก เป็น เฉลยตัวแรกแล้วกันสำหรับเอ่อ เจ้ามรกตนะครับ โอ้ มันต้องปลดออกก่อนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูครับ ดูนกป่ายังขันโยนอยู่เลยครับ นะอยู่ต้นนะ ต้องปลดออกก่อนครับเอาตัวเมียออกก่อน มาคู่หนึ่งนะครับแต่ว่า ตัวผู้ไม่ยอมตีนะครับตัวเมียเข้าประชิดก่อน เหมือนตัวเมียจะตีนี่แหละ เดี๋ยวปลดออกแล้วก็จะขึ้นใหม่นะครับ <coughs> เป็นเฉลยตัวแรกของเจ้ามรกตนะครับ โอ้ ยัง นกป่ายังขันโยนอยู่เลยนะครับ ผมเข้ามาใกล้แล้วล่ะ เสียงโยนเพราะมากครับนกป่า แล้วก็มีคารมด้วยครับสำหรับนกป่า ฮะเดี๋ยวเอาลงมาให้ดูแล้วกันครับนี่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ เถิบไปนู่นแล้ว นี่นะครับ เป็นเฉลยเจ้ามรกตนะครับ เป็นเฉลยตัวแรกนะครับ โอ้ยดูหางมันพันกับไอ้นี่หลุดหมดเลยอะ พันกับตะข่ายอะครับ หางหลุดหมดเลยอะ ดูดิหางหลุดหมดเลยฮะ พันกับตะข่ายอะ แล้วยังอยู่ด้วยนะครับ ตัวผู้อะ เนี่ยเจ้ามรกตครับ เปียวๆนะครับ เป็นเฉลยตัวแรก ตรงนี้มันเป็นลานข้าวโพดนะครับ แล้วนกก็ เดี๋ยววนเวียนมาผัดเปลี่ยนกันมาหากินเรื่อยๆนะครับ อืมตะเกียบห่างครับ เป็นตัวเมียนั่นแหละ เพราะว่ามันเสียงคูมันไม่คูไหมมันคูเบาๆไหม คูอยู่นะ แต่คูเบาๆ ส่วนตัวผู้เถียง อารมณ์ดีมากๆเลยครับ ต้องขึ้นอีกรอบหนึ่งอ่ะ อ่ะ อุ้ย อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นตัวเมียครับ นี่มรกตครับ เนี่ยยังขันโยนอยู่เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นอีกนะครับ ขึ้นอีกแต่ว่าไม่รู้จะเข้าตีหรือเปล่านะครับสำหรับเฉลยมรกต เป็นตัวแรกครับ ได้เป็นตัวเมียครับ มาต้นไม้นะตะเกียบห่างครับ มาต้นไม้ก็จะเข้าพะเนียดก่อน แล้วก็ นกดินก็ ก็ดึงนะครับ ก็เรียกนะ ก็คูนะ แต่ว่าไม่ลงครับ เข้าตีมรกตก่อนครับอ่ะ เร็ว เร็วอืม อืม มาเดี๋ยวผมจะขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวเก็บนกตัวนี้ก่อนแล้วก็จะขึ้นอีก ก็มาลุ้นกันว่าหมายนี้จะมีตัวมาอีกหรือเปล่า แต่ตัวผู้ยังอยู่นะครับ ถ้าไม่เข้าตีพะเนียดก็มีโอกาสที่จะลงนกดินนะฮะ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ เดี๋ยวเก็บนกแล้วก็จะขึ้นอีกครับ มาตอนนี้ผมก็ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาลุ้นกันว่า จะมีตัวมาสู้อีกหรือเปล่านะครับ ก็รอดู รอสักพักดู รอดูว่านกต่อเราจะขันโยนแล้วจะมีตัวมาสู้หรือเปล่าสำหรับตัวผู้นะมาแล้วนะ คารมดีเลยตัวนั้นนะ เสียงใสๆเลยอะแบบ ขันโยนเสียงใสๆเลย แล้วนี่ก็เป็นเจ้าไมคอนนะครับ ไม่แน่ถ้าถ้าไม่เข้าตีก็อาจจะลงดินก็ได้ เจ้าไมคอนตะกี้ก็ใช้ได้นะครับ นกบินมาก็ขันเรียกขันอะไรอยู่ เรียกครูเรียกครูอยู่นะครับ เป็นธรรมดา ของนกดินนะฮะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมกับเจ้ามรกต ให้เวลาอีกสักครึ่งชั่วโมงถ้าไม่มีผมจะย้ายหมายแล้วก็จะไปเล่นอีกสักไม้หนึ่งก็จะกลับนะครับ แต่ก็นี่ก็ถือว่าเป็นแต้มแรกเลยสำหรับเจ้ามรกตนะฮะไปเดี๋ยวเราไปแอบกันที่เดิมนะครับ มาทุกคนตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ อุ้ย จอนฟอน ก็ใช้เวลาอยู่ตรงนี้ ประมาณสองชั่วโมงนะครับ โอ้ตะกี้พังพรครับทุกคนเกือบเจอ พังพร พังพรวิ่งมานี่นะครับ วิ่งมานี่แล้วก็ไปนู่น เกือบโดนนกดินแล้วล่ะพังพรนะ <laughs> ก็ใช้เวลาอยู่ตรงนี้สองชั่วโมงนะครับ ก็ได้มาแต้มหนึ่งละเนี่ย หางหลุดหมดเลยเนี่ยหางครับ <laughs> แต่ว่า เป็นเฉลยของเจ้ามรกตนะครับ นกดินไม่ลงนะครับนี่ แล้วก็ต้นนี้นะครับ ก็มีนกเนี่ยอยู่ข้างบนในต้นเนี่ย ก็จะมีนกบินมาเรื่อยๆนะครับ บินแบบว่าโฉบมาเรื่อยๆมาลงมาหากินอยู่ ตามป่าข้าวโพดอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นนกที่จร ก็ ส่วนนกตัวที่หวงก็บินไม่ค่อยเข้าตีนะ ก็บินหาไล่ตัวอื่นไปเรื่อยนะครับ เป็นเจ้าถิ่น ตอนนี้ก็บินไปด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นนะ ไปไล่ตัวอื่นอยู่ นะครับ ก็ถือว่า ได้เป็นการฝึกนกอย่างโอเคครับ แบบเนี้ย อ่ะแบตเตอรี่ก็จะหมดพอดีนะครับ ทุกคนก็นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็จะเก็บเจ้าไมคอนนะฮะ ไมคอนแล้วก็มรกต มรกตทำได้นะครับ นกป่าไม่ลง นกป่าไม่ลงให้เจ้าไมคอนนะครับ ไม่ยอมลง ลงก็ลงไกลๆตามป่าข้าวโพดนู่นนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับ ทุกคนก็ขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยครับผม เนี่ย วันนี้ก็ แต้มหนึ่งครับ แต่เป็นตัวเมียก็ถือว่านับแต้มนะครับ ก็เก็บไปก่อน เดี๋ยวถ้ายังไงถึงเวลาปล่อยก็จะปล่อยนะครับ ก็ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วล่ะ ประมาณร้อยกว่าโลนะครับ ถึงกรุงเทพ อ่า ก็ถือว่าเอานกใหม่มาฝึกก็โอเคครับ มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผม เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ